สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะเป็นในส่วนของการ ชำระเงิน การขายนะครับ ในส่วนของใบขายที่มีการรับ บันทึกใบขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรามาตรงที่ข้อ 4 นะครับ เมนูการขายนะครับ แล้วก็มาตรงที่ข้อ 4.2 ขายสินค้านะครับ ทีนี้จะเป็นในส่วนของการค้นหาใบขายขึ้นมาก่อนนะครับ ใบขายที่เราต้องการที่จะชำระเงินนะครับ โดยการกดไปที่ประวัติการขายนะครับ แล้วก็พอเรากดประวัติการขายขึ้นมาแล้วนะครับ ระบบจะเด้งขึ้นมาในส่วนของหน้าขายสินค้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเลขที่ใบขายต่างๆนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะระบุใบขายใบนั้นที่เราต้องการจะชำระเงินขึ้นมาได้เลยนะครับ อันนี้ผมขอเลือกเป็นใบขายเป็นใบขายล่าสุดนะครับ เรากดตรงที่ใบขายนะครับ ที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ในส่วนของหน้าใบขายตรงนี้ครับ ก็คือจะมีสถานะข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรายการอะไหล่ทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็จะมีสถานะในส่วนของการออกเอกสารนะครับ มันจะมีปุ่มสีแดงๆอยู่นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ จะเป็นในส่วนของบอกสถานะใบขายใบนั้นนะครับอย่างอันนี้จะเป็นใบขายใบนี้ก็คือ ยังไม่มีการรับชำระเงิน หรือว่ามีการออกใบกำกับภาษีนะครับ ทีนี้ การออกใบกำกับภาษี หรือการรับชำระเงินในส่วนนี้ก็สามารถที่จะทำพร้อม ด้วยกันนะครับ ในส่วนตัวนี้ แต่ว่าครั้งนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของการบันทึกใบกำกับภาษีพร้อมใบเสร็จรับเงินนะครับ ก็คือก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเลือกในส่วนของการรับชำระเงินก็คือประเภทการรับเงินนั่นเองนะครับ ก็คือโดยที่เรากดปุ่มเลือกตรงนี้นะครับ การรับชำระเงินจะเป็นในส่วนของไม่ว่าจะเป็นเงินสดเงินโอน หรือว่าบัตรเครดิตอะไรพวกนี้จะรับได้ทุกช่องทางนะครับ ในส่วนตัวนี้ หรือว่าเราจะแบ่งจ่ายก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนตัวนี้ อันนี้ผมจะรับเต็มนะครับ ก็คือยอดใบขายใบนี้นะครับ จะเป็นยอด 6,300 บาทนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตก๊อปข้อมูล ในส่วนของตัวยอดเงินเข้ามานะครับ แล้วก็เราสามารถวางตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเราต้องในการรับชำระเงินเราต้องระบุยอดตรงๆนะครับ ก็คือยอดต้องเท่ากันนะครับ ยอดที่เราระบุในช่องตรงนี้นะครับ ต้องเท่ากับ ยอดหนี้คงเหลือนะครับ ในส่วนตัวนี้ต้องตรงกันนะครับ แล้วเราก็กดปุ่มตกลงนะครับ พอเราตกลงเรียบร้อยนะครับ ด้านล่างก็จะบอกว่าการรับชำระเงินครั้งนี้เป็นเงินสดนะครับ และก็ยอดเงินนะครับ ในส่วนตัวนี้ ทีนี้เราก็กดปุ่ม บันทึกใบกำกับภาษีนะครับ พอเรากดปุ่มบันทึกใบกำกับภาษีตรงนี้ครับระบบก็จะเด้งมาด้านล่างนะครับขวามือด้านล่างเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของใบกำกับภาษี พร้อมใบเสร็จรับเงินนะครับในส่วนตัวนี้ ถ้าเรามาเลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของเอกสารการขายนะครับก็จะเป็นในส่วนของเลขที่ใบกำกับภาษีนะครับในส่วนตัวนี้แล้วก็ชื่อเอกสารแล้วก็ยอดเงินนะครับในส่วนตัวนี้รายละเอียดต่างๆ เราสามารถที่จะกดพิมพ์ใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินตรงนี้ได้จากเมนูที่เป็นรูปเครื่องพิมพ์ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กระบวนการการรับชำระเงินใบขายที่ มีการบันทึกไปก่อนหน้านี้นะครับ